โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วย ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ในการอัปเดต 0.17.0 beta build 1 นั่นเอง ซึ่งผมทำการอัพช้าคนอื่นเขามาก ถึงมากที่สุดเลย เขาอัพกันแต่เช้าแหละ แต่ผมเนี่ย มัวทำอะไรไม่รู้ เพิ่งคิดจะอัด โอเค ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่ง ซึ่งน่าได้ประมาณ 4-5 ทุ่ม โอเค ส่วนลิงก์ก็น่าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ น่าจะนะ ถ้าเกิด โอเค งั้นไปดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง นี่ ข้างบนก็จะเห็นว่า Alpha 0.17.0.1 โอเค แล้วก็เป็นเวอร์ชัน แล้วก็มี ping ให้ดูด้วยว่า ping เท่าไหร่ เนี่ย ping เหลือ 4 ละ มี ping คือ 13 ไม่รู้เวอร์ชันปกติมีป่ะนะ ผมไม่สังเกต โอ้โห นี่ มาโอเค เราไปดูสิ่งแรกกันเลยดีกว่า นี่เอง ก็เป็น เนี่ยผมทำป้ายไว้ละ อันแรกก็ ดูชื่อดิ คลิกเข้ามา ปึ๊บ เอาของไปไหนอะ เอาของหาย โอเค งั้นข้ามไปเลย มาดูก่อนนี้ดีกว่า เนี่ย เป็น โคลัสฟุต ซึ่งคือผลไม้นี่เขาฟุต อ๋อ แล้วก็กินได้ พอกินแล้วจะบิงได้ ปึ๊บ จะบิงมาในที่เรามองไปข้างหน้า แต่ไม่รู้กี่ช่องนะ เอาลองกดดิ เดี๋ยวกดไว้ โอเค บิงไป ปึ๊บ ทำไมมาทางนี้อะ บิงไป ไม่ใช่หรอ กินหน่อย เอ้า ไม่อยู่ตรงนี้อะ งง โอเค งั้นก็ข้ามอันนี้ไปเลย ดูต่อมา ต่อมาก็คือ อันข้างๆกันเลย อ่านว่า Poppet Chorus Fruit ทำอะไรได้ ไม่รู้ โอเค กินก็ไม่ได้นะ นี่กินไม่ได้ เป็นทุบเลย โอเค แปะไว้ แปะไว้ รู้ไว้ ต่อไปเป็น ยาอะไร ดราก้อน บี เฮดก็เป็นเบรด บรีด อ่านไม่ออก โอเค กินอย่างปลาก็ไม่ได้ กินก็ไม่ได้ เป็นขุด ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร รู้ให้มัน เอาจริงดิ ให้มังกรเหรอ เรียกว่าดราก้อน ยาฮิวมังกรเหรอ อ๋อ สงสัยเครื่องผมจะบั๊ก มันเลยไม่เกิด มันไปทางนู้นอะแสง แต่ไม่รู้ไปไหน เฮ้ย มันอยู่นี่ได้ไง มันอยู่ตรงนี้ โอเคงั้นข้ามไปเลย เหมือนมันจะ ว้ามาที่พยายามว้ามาที่ประตูนะ โอเคงั้นก็ไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า โอเคผมแปลไว้ก็จะเป็นขวดน้ำยา เนี่ยจะเป็นขวดน้ำยาแบบใหม่ ที่สปาใส่พื้นในอันหลักของเราที่มีก็คือ ที่มันน่าจะเพิ่มมาในเวอร์ชันนี้แหละ เป็น โอเคปาลงพื้นปุ๊บ สถานะนี้คือสถานะ Wither นั่นเอง เราติดสถานะ Wither เป็นเวลากี่วิเนี่ย10 วิมั้งไหนดูใช่10 วิ โอเคงั้นไปดู ช่องต่อไปกันเลย นะเราจะเป็นปีก ปุ๊บ ปีกก็สามารถใส่ได้ ปุ๊บ ก็เท่าที่ผมดูคลิปอื่นมานะ เหมือนก็เขายังไม่รู้วิธีการบินเหมือนกันจะเป็นการล่อนมากกว่า โอเคลอง แบบมุมมองที่3ก่อน มุมมองที่2สิ น่าจะมีคือว่า beta feedback แปลว่าอะไรไม่รู้ คือผมจะกดผิดตลอดเลยสำหรับคนที่แบบชิน จะกดผิดไปกดนี้เพื่อกดกลับ แล้วก็ช้าเครื่องช้านิดๆก็ขออภัยนิดหน่อย โอเคปรับมุมมอง third person back มองข้างหลัง น่ะกดผิดอีกแล้ว
ทำไมท่านต้องทำงานเยอะขนาดนั้นเพื่อประเทศไทยด้วย แล้วก็ทำไมท่านไปได้ทุกที่แล้วไม่หยุดพักเลยสักนิดหนึ่งทำไมถึงในหลวงขับรถเรือ
โอเค ปั๊บล่อนโอ้โหล่อนลง
ทำไมท่านต้องเดินไปเลยภูเขา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮะ มันจะขึ้น
ทำไมท่านไม่ขึ้นเครื่องบิน
ว่ามันจะล่อน เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรด้วยนะ สูงกว่านี้สูงกว่านี้โอเค ว้าชน เปลี่ยน ทำอย่างอื่นดีกว่า ทำอย่างอื่นดีกว่า พยายามอ่อนมามากเกินไปละ บินเล่นกี่ทีเนี่ย5 ทีก็โอเคอยู่ โอ้โห setting ช้าเหมือนเดิม วาดรูปรอ ยังไม่มาโอเคมาละ มาเอาจริงผมวาดรูปรอจริงนะ โอเค first person เลย อีกแล้ว ฮะกดผิด กด มา ถ้าเป็นคนชินจริงๆมันก็จะกดแบบนี้แหละ ก็เห็นข้างบนว่าเป็น หัวของ Ender Dragon แล้วก็ลองใส่ดูดิ เนี่ยก็ในรูปจะมีหลอดไฟนี่หัว Ender Dragon ไข่ โอเค ลองใส่หัว Ender Dragon นี่จะเป็นยังไง ป้าพังงาบพังงาบเลยปาก
ลำบากแต่ในหลวงลำบากเพราะว่าในหลวงอยากให้
โอเคเราไม่ถอดด้วย
อย่างมีความสุข
Ender Egg น่าใช้กับไอ้ขวดยาเมื่อกี้แหละ เนี่ยขวดยาเนี่ย ขวดยาอันนี้โอเค ก็อันนี้จะเป็น End Load ซึ่ง มันคือหลอดไฟ ฮะสว่าง ไปดูว่ามันให้ความสว่างประมาณกี่บล็อก ดูนี้ ประมาณอ๋อแต่จะบั๊ก ก็น่าจะเท่ากับทอส
ในหลวงคุ้มครองประชา
นะฮะเท่ากับทอสเลยความสว่าง
ชนแล้วท่านไปไหนอะคะท่านไป
ก็จะทำมาจากอะไรก็ไปรอดู วิธีการกันเลย โอเคต่อไปจะเป็น Ender Chain ซึ่งถ้าเกิดคนรู้คนดูในคอมมาแล้วก็จะรู้ว่า มันทำอะไรได้ก็คือเอาของใส่ปุ๊บเราไปเปิดในกล่องของก็จะเหมือนกัน ก็คือถ้าเล่นในโหมดSurvival กล่องนี้มันทุบไม่ได้ไม่ระเบิดโอเค ดูสิมีอะไรอีกไหมช่องนี้ นี่อันนี้ Ender Crystal
อย่ารีรอ
เนี่ยวางงี้ไม่ได้นะฮะ คือ Ender Crystal นี่ก็คือไอ้ที่ให้พลังงาน ตอนที่ เราไป ฆ่า Ender Dragon ก็จะมีไอ้ที่เป็นให้ยิงเสาใช่ไหมฮะข้างบนนั่นน่ะคือไอ้นี่ ซึ่งถ้าเกิดเราทุบมันจะระเบิดแล้วผมจะไม่ทุบให้ดูด้วย ตกแต่งนานมาก ถ้าสังเกตนะ เพิ่ม นั่นคือหลุมแรกไอ้หลุมที่สอง หลุมแรกอยู่นู่น คือกว่าตกแต่งใหม่เสร็จนี่แหละฮะที่เสียเวลาไป โอเค แล้วผมก็ลืมไปอย่างหนึ่ง เนี่ยมีไข่และมอนตัวใหม่มา นี่เป็นหมี spawn polar bear แล้วก็ shulker polar bear ก็คือนี่ไงหมีขาว น่ารักของเรา นี่มีสองตัวที่ยังไม่รู้มันกินอะไรเลยยังไม่ทดสอบแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ เงยหน้าดิ นี่ ซึ่งสามารถขึ้นไปเหยียบหลังมันด้วยเนี่ยเดินไปเหยียบดิเหยียบ นี่ไปเหยียบบนหลังมัน อย่าเผลอทุบเลยขานะบึ้มเลยนะ โอเคแล้วก็จะไปดูวิธีการโจมตีมันเลยว่ามันโจมตีเรายังไง ทับ game mode 0 ปรับดูนะฮะ มันจะยิงอะไรสักอย่าง มาที่เรา แต่ช้ามาก ช้าละเราก็จะติดสนะ อะไรสักอย่างแต่ไปขึ้นรูปดำน้ำอะไรแต่เราบินได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ หาเอ้ย เมื่อกี้ สิ่งที่ทำมา เศร้าสิครับเมื่อกี้ โอเคงั้นก็ไม่ต้องสนแล้วมันละ เป็น game mode ด่วนๆเลย game mode 1โอเค โอเคระเบิดที่เรียบร้อย ช่างมันครับ นะฮะ ช่างมัน โอเคเราไปดูของต่อไปกันดีกว่า เศร้าไปแป๊บหนึ่งนะโอเคเป็นนี่ ก็ เท่าที่เห็นคือวางในพื้นปกติไม่ได้ เราต้องวางในพื้นของ Endstone นี่ฮะ
วันนี้แต่มันจะใช้เวลากว่านี้เท่ากับ2 มือ
นี่จะเป็นเหมือนกิ่งไม้นั่นแหละเนี่ย ปึ๊บพอเราแปะไปแล้วมันจะโต พักหนึ่งเดี๋ยวมันจะโตรอดูนะฮะ เดี๋ยวกลับมาดูไปรีวิวอื่นรอก่อนโอเค ได้ไปเสียเวลาแต่เราเสียเวลามาเยอะแล้วนะ ใช่เหรอโอเคดูที่มีอื่นเพิ่มไหม ไม่มีนะก็ไปดูอันต่อไป เนี่ยเห็นสีม่วง ปึ๊บ โอเคนี่ จะเป็นบล็อก สวยๆที่ น่าจะค้าจากไอ้พวกนี้แหละ เนี่ยไอ้ฟุตเนี่ย ซึ่งไอ้ฟุตนี่ก็น่าจะเป็นหาได้จาก โลก Ender Dragon นี่ก็เป็น slab สวยนะสีม่วงอ่ะสำหรับคนที่ชอบ โอเค จริงๆก็จะไปนรกเอ้ย นี่ผมก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีอันนี้เพิ่มมาแล้วคือ End Portal Ender Port ผมทำอยู่แล้วโหจำผิด นะ Ender Pearl แล้วก็ Eye of Ender โอเคไหนวะ Ender Pearl Eye of Ender เนี่ยก็แปะได้แต่ไม่รู้ทำไมเครื่องผม มัน วาร์ปไม่ได้เนี่ยมันไม่เกิดประตูแปะครบแล้วอะ โอเคแล้วไปดูที่ End Portal เอ้ย Ender Pearl ก็ถ้าเกิดใครรู้ก็ ไม่ใช่ ใครรู้จักคนก็สามารถทำอะไรได้ก็คือ วาร์ปเมื่อมันตกสู่พื้นแล้วก็จะไป ไกลไป ตรงนี้พอ เปิบนี่ก็จะวาร์ปไปที่ที่มันตก แต่รู้ว่าถ้าหมีนี่ถ้าเกิดไกลเกินแล้วมันจะไปไหม นี่โหตรงนี้แหละ นั่นแหละฮะ กลับที่เดิมไม่ได้ ช่างมันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วโผล่ตรงไหนเนี่ย ทำไมว้ามาในใต้ดิน โอ้โห วาร์ปขึ้นก็ได้ด้วยนะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีนะ Ender Pearl เนี่ย โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มั้ง โอเค เสียเวลามามากแล้ว กับเวลาที่เสียไปคือ 12 นาที ก็บ๊ายบายทุกท่าน ผิดพลาดนิดหน่อยก็ปล่อยมันไป โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย ซับได้ผมด้วย